ตอนนี้มีคนอยู่ในใจหรือเปล่า
ไม่รู้
ตอบให้ดี
ไม่รู้ อ่ะบอกเข้าไป เบบี้ร้องอีสานจนคิดว่าเป็นคนอีสานไปแล้วหนูชอบเพลงอีสานนะว่ามันเพราะดี โอ้ยน่ากินจังคุณแพลว กินข้าวได้ไหมเนี่ยตอนไรเนี่ย
กินเลยกินเลย อืม
อืม หมู
พี่ตอบแทนไหมบอก
ว่าไงอ่ะพี่มิง ไกลเลย กินข้าวเดียว
ขอที่ช่วยเลย
โอ้ยมันคบกันไม่ได้ครับทุกคน
ที่ช่วยเลย
เอานี่
ไม่มีแล้ว โอ้โห แล้วเองจะหนาว
ยัง